ถ้าเราจะแซงแซงช่วงนี้ครับ ช่วงไหนครับช่วงที่รถไหลนี่นะครับดูนะครับรถคันสีดำใช่ไหมเขาขึ้นมาช้าใช่ไหมครับเปิดไฟเลี้ยวขวาค้างไว้ครับแล้วเบี่ยงอ่าเบี่ยงเข้ามาปุ๊บแล้วเข้ามาอยู่ในเลนครับปิดไฟเลี้ยวเลยนะครับแล้วขับตรงไปครับอ่านี่แหละครับ ทีนี้เราจะเข้าเลนกลางนะครับ เราจะเข้าเลนกลางดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายครับเห็นหน้ารถเต็มคันนะครับผมเข้าไม่ได้นะผมเห็นหน้ารถเต็มคันแต่เนี่ยคัน อ่านะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมา ทำเป็นตัวอย่างนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับที่จะขับรถออกต่างจังหวัด กลับบ้านตัวเองเพื่อนๆมือใหม่นะครับ อยากจะเอารถกลับไปบ้านนะครับเอาไปให้พระที่บ้านเจิมเอาไปให้พ่อแม่เจิมนะ นะครับแต่ว่าไม่กล้าขับรถกลับบ้านช่วงปีใหม่เนี่ยกลัวจริงเลยครับ ช่วงเทศกาลไม่ว่าจะเป็นปีใหม่หรือว่าสงกรานต์นะครับสงปีใหม่ไทยนะครับ เวลาเพื่อนๆขับรถกลับบ้านนะนะครับ เอ่อเพื่อนๆก็จะกลัวครับกลัวอุบัติเหตุต่างๆ กลัวการขับรถกลัวเราคุมรถไม่อยู่นะครับ อย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมมาทำเป็นไกด์ไลน์นะนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับที่เวลาขับรถเนี่ยเอ่อขับรถออกต่างจังหวัด ทิ้งระยะห่างประมาณนี้ครับให้เราเห็น พื้นถนนนะครับให้เราเห็นพื้นถนนแบบนี้เลยนะนะครับแล้วก็ขับรถไปเรื่อยๆครับความเร็ว ไม่ต้องมากครับเราวิ่งตามเพื่อนๆไปเลยนะครับ คันที่เขาขับเร็วนะครับเขาก็จะวิ่งออกทางฝั่งขวานะครับหรือก็จะมีคันที่ ขับเร็วเนี่ยครับบางทีเขาก็ออกซ้ายไปนะครับ ส่วนเรามือใหม่ผมแนะนำเลนกลางเลยครับ วิ่งไปเรื่อยๆครับความเร็วเนี่ยประมาณนี้ครับ ประมาณแปดสิบต้นๆเนี่ยนะครับไปเลยครับตามเพื่อนๆไปเลยครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคิดว่าเพื่อนๆแบบโอ้พี่ตั้มครับ มันจะไหวนะครับอ้าวเราก็ขับรถตามที่เรา วิ่งตามเพื่อนๆเราไปเนี่ยแหละครับ ทำได้ตลอดทำได้อยู่แล้วครับนะเราก็วิ่งไปเรื่อยๆเลยครับ เวลาที่เพื่อนๆขับรถปุ๊บอ่ะ เวลาเราขับรถเนี่ยเราก็ต้องดูไกลๆนะครับสังเกตไกลๆด้านหน้านู้นมีอะไรบ้างนะครับเขามีเบรกมีไฟแดงอะไรไหมเราก็ดูดีๆครับนะครับ แล้วก็เวลาแซงนะครับสมมติว่านะคันหน้าเนี่ยขับช้าเหลือเกินนะ เราชักไม่ไหวแล้วนะครับมันก็ขับช้าเกินนะครับอย่างเงี้ย เราดูกระจกมองข้างฝั่งขวาก่อนครับ นับหนึ่งสองสามเขาไม่ขึ้นมาเปิดไฟเลี้ยวขวาครับนะครับแล้วแซงขึ้นมาครับเติมคันเร่งด้วยนะ เติมคันเร่งด้วยครับพอเติมคันเร่งเสร็จนะครับ คันด้านหน้าสีแดงอ๋อไม่ได้แล้วครับ ผมจะให้เข้าซ้ายใช่ไหมคันด้านหน้าสีแดงนะครับแต่เผอิญมันมีไฟเบรกนะเพราะว่า มันเป็นไฟแดงนะครับเราก็ ยกคันเร่งครับไหลเรื่อยๆครับ ไหลตามเรื่อยๆครับเติมคันเร่งเบาๆครับให้รถไหลเพิ่มขึ้นปุ๊บเนี่ยพอเราเข้ามาใกล้ด้านหน้าครับเราแตะเบรกเบาๆครับค่อยๆแตะเบรกค่อยๆแตะเบรกครับ ค่อยๆแตะเบรกปุ๊บนะค่อยๆแตะเบรกปุ๊บนะครับปล่อยไหลช้าๆปล่อยไหลเลื่อนอย่าเบรกหยุดจนหยุดจึกนะนะครับ ค่อยๆแตะเบรกเบาๆครับด้านหน้าเขามีรถออกมานะต้องระวังครับ แล้วก็ไหลตามครับไหลตามช้าๆอย่าเพิ่งหยุดจึกนะไหลตามก่อนครับไหลตามก่อนไหลตามเรื่อยๆครับไหลตามช้าๆนะครับไหลตามช้าๆครับ ไหลครับไหลครับ ไหลนิดนึงไหลนิดนึงจนกว่าเราจะไปใกล้คันด้านหน้าสีขาวฝั่งซ้ายนะนะครับไหลเรื่อยๆก่อนไหลไปครับไหลไปไหลไปนะครับไหลไปจน สันกระโปรงนะครับสันกระโปรงกันชนด้านหน้าอยู่ตรงกันชนด้านล่างของเขาประมาณนี้ถือว่าโอเคแล้วครับอ่านะครับแบบนี้ถือว่าโอเคเลยอ่ะเราก็รอครับทีนี้เราก็รอไฟเขียวเลยนะครับ อ่ะทีนี้นะครับ เขาเริ่มขยับแล้วด้านหน้าเขาเริ่มขยับปุ๊บเราก็มองดูด้านบนอ๋อไฟเขียวพอดีครับอ่ะ กดคันเร่งไหลตามช้าๆครับไหลตามช้าๆไหลไปเรื่อยๆครับไหลไปเรื่อยๆครับ เราอย่าเพิ่งขับไปจี้นะบางทีเขาอาจจะมีเบรกกระชั้นชิดเนี่ยตรงเนี้ยจุดอันตรายครับต้องระวัง เนี่ยเวลาไหลไฟเขียวออกแรกๆนี่ปุ๊บนะครับไหลไปนิดนึงก็จะมีไฟเบรกเนี่ยก็ต้องระวังนะครับเราอาจจะไปชนท้ายเขาได้นะอ่ะทีนี้ไหลตามครับอย่าช้านะอย่าทิ้งห่างเยอะไหลตามเรื่อยๆเลยครับไหลตามเรื่อยๆเลยนะครับ วิ่งไปเรื่อยๆครับด้านหน้านะครับเขามีไฟเบรกนะครับเรายกเท้ามารอที่เบรกนะ นะครับดูลาดเราครับดูอาการอ่ะไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับอ่ะเติมคันเร่งตามครับผมใช่เลยครับเติมคันเร่งตามครับอ่ะตามไปเรื่อยๆเลยครับทีนี้พี่ตั้มครับ เอ่อผมมาอยู่เลนขวาแล้วครับเอายังไงดีนะครับพี่ตั้มครับ ถ้าเราอยู่เลนขวาถ้าเพื่อนๆไม่ไม่ถนัดนะไม่มั่นใจกลัวว่าเราจะไปขวางเพื่อนๆใช่ไหมเราก็ต้องหาทางเข้าเลนซ้ายนะครับ ทีนี้เราวิ่งไปก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรีบไม่ต้องไม่ต้องลน ไปเรื่อยก่อน เราค่อยดูว่าด้านหน้าฝั่งซ้ายช่วงไหนโล่งๆเราค่อยเข้าอ่ะอย่างด้านหน้าฝั่งซ้ายโล่งครับคันนี้ดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายครับ เห็นหน้ารถเต็มคันปุ๊บนะครับเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเบี่ยงเข้ามาครับเบี่ยงมาพี่ตั้มครับด้านหน้ามีรถสิบล้อออกมาครับเราแตะเบรกครับ แตะเบรกครับนะนะครับเราอย่าเราอย่าวกกลับเข้าไปเลนขวานะเพราะว่าเลนขวาเนี่ยรถมาเร็วครับระวังนะครับอันตรายเราแตะเบรกขับตามคันด้านหน้าไปก่อนเพราะว่าตอนที่เราวิ่งเข้ามาเนี่ยความเร็วเราก็ไม่ได้เร็วมากนะเนี่ยประมาณเนี่ยครับประมาณเจ็ดสิบเนี่ยประมาณแถวๆเนี่ยเจ็ดสิบ แปดสิบเนี่ยมันเราก็ยังคุมเบรกได้อยู่นะครับอ่ะทีนี้ เดี๋ยวพี่เขาก็ต้องเข้าซ้ายครับเชื่อเลยนะครับเราขับตามไปก่อนครับขับตามไปเรื่อยๆก่อน รอให้เขาเข้าซ้ายแล้วเราค่อยวิ่งเอ่อเพิ่มเพิ่มความเร็วไปนะนะครับพี่ตั้มครับเขายังไม่เข้าเลยครับเหมือนเขาจะแช่กลางแล้วเนี่ยนะครับไม่เป็นไรครับรอไปก่อนเราเป็นมือใหม่อ่ะพี่ตั้มครับเราแซงได้ไหมอ่ะงั้นลองดูครับดูกระจกมองข้างฝั่งขวามีรถมาไหมพี่ตั้มมีคันสีดำครับหลังคันสีดำ อ๋อพี่ตั้มครับเขาออกไปแล้วครับอ่ะโอเคถ้าเขาเข้าซ้ายเราปุ๊บเราก็ตามเลยครับ กดคันเร่งเพิ่มครับความเร็วตอนนี้นะครับอยู่ที่เก้าสิบปลายๆแล้วนะครับเพราะว่ารถมันลงเนินนะครับเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับตอนนี้วิ่งอยู่ที่ร้อยนิดๆอ่ะแล้วก็วิ่งไปปกติเลยครับ วิ่งไปเรื่อยๆปกติเลยนะครับ วิ่งเลนกลางนะนะครับเนี่ยไม่ต้องไปแช่ขวานะนะครับเพราะว่าแช่ขวาเนี่ยนะครับมันจะไป บังเพื่อนๆเขานะครับเพื่อนๆเขาที่ต้องการความเร็วเราไปแช่ขวาทั้งๆที่เราขับแค่แปดสิบเนี่ยมันมันก็น่าเกลียดนะน่าเกลียดเกินนะครับ เราก็วิ่งเลนกลางไปเรื่อยๆครับอ่า ไปครับผมขับเลนกลางไปเรื่อยๆครับ วิ่งไปตามปกติเลยนะนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีรถเอ่อถ้ารถเพื่อนๆนะมี Cruise Control ก็ลองใช้ Cruise Control ดูครับนะมันก็จะช่วยให้เพื่อนๆไม่ ปวดเมื่อยเท้าไม่ปวดไม่ปวดเมื่อยน่องนะนะครับ <coughs> ทีนี้นะครับเราขับตรงมาปุ๊บนะครับ เราก็ต้องใช้หลักการมองไกลด้วยนะนะครับดูด้านหน้าไกลๆว่ามีไฟเบรกไหมมีการเปลี่ยนเลนฉุกเฉินไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูให้ดีๆนะนะครับเนี่ยครับเราขับเลนกลางเรากลับต่างจังหวัดเนี่ย ถ้าโล่งๆแบบนี้ถ้าเรามามาก่อนใช่ไหมปกติเราก็จะกลับ วันที่สามสิบ สามสิบเอ็ดใช่ไหมถ้าเรากลับมาก่อนเนี่ยทางก็จะโล่งหน่อยนึง ถ้าเรากลับมาก่อนสักวันสองวันเนี่ยทางก็จะโล่งๆแบบนี้ครับ เราสามารถใช้ cruise control ได้เลยนะครับอ่ะครับตรงไปเรื่อยๆเลยครับแล้วก็มองไกลนะครับใช้หลักการมองไกลนะครับดูว่ามีไฟเบรกไหมถ้ามีไฟเบรกปุ๊บเราไม่มั่นใจยกเท้ามารอที่เบรกนะนะครับแล้วจับอาการครับว่า มันสงบนิ่งหรือยังเขาขับกันต่อเรื่อยๆหรือยังถ้าเขาขับต่อเรื่อยๆปุ๊บเราก็เติมคันเร่งตามนะครับอ่ะทีนี้ขับไปเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนเราไปเรื่อยๆตามอัตภาพของเราที่เราทำได้นะครับ วิ่งไปเรื่อยๆเลย อ่ะอีกอย่างหนึ่งนะครับผมมีทริคอีกแบบหนึ่งนะนะครับไว้สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับเวลา เวลาขับรถเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมบอกทริคง่ายให้นะครับสมมติว่าเราขับรถมาปุ๊บ ด้านหน้าเนี่ยเขาขับช้าใช่ไหม นะครับ เราก็ไม่รู้หรอกว่าข้างหน้าเนี่ยมันโล่งมากน้อยแค่ไหนใช่ไหมเพราะว่าเราก็ไม่รู้เพราะว่าคันด้านหน้ามันก็ใหญ่มันก็บังถนนเราก็ไม่มั่นใจว่าข้างหน้ามันโล่งไหมนะครับ อย่างนี้ครับเราเบี่ยงออกขวานิดๆครับ เบี่ยงออกขวานิดๆปุ๊บเราก็จะเห็นละด้านหน้าว่าโล่งไม่โล่งนะครับ เราไม่ต้องข้ามไม่ต้องคล่อมเลยนะเบี่ยงนิดเดียวครับเบี่ยงนิดเดียวเราก็จะเห็นละอ่าด้านหน้านี่มันโล่งนะพอเรารู้ว่าอ่า ด้านหน้าของคันนี้มันโล่งปุ๊บเราก็รอแล้วครับดูกระจกมองข้างฝั่งขวามีรถว่างไหมอ่าถ้ามีเปิดไฟเลี้ยวขวาครับแล้วกดคันเร่งเพิ่มครับ อ่ากดคันเร่งเพิ่มไปเรื่อยๆครับอ่าไปเรื่อยๆครับพี่ตั้มครับ ผมวิ่งประมาณนี้โอเคไหมครับ นะครับถ้าเราวิ่งประมาณนี้นะเราต้องเข้าซ้ายนะครับอ่าดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายครับเห็นหน้ารถเต็มคันนะครับเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับนะครับเปิดไฟเลี้ยวซ้ายค่อยๆเบี่ยงรถมาครับเบี่ยงมาช้าๆครับค่อยๆเบี่ยงมาไฟเลี้ยวเปิดค้างไว้นะเมื่อเข้ามาอยู่ในแล้วปิดไฟเลี้ยวครับอ่านะครับจุดยูเทิร์นต้องระวังนะครับจุดยูเทิร์นต้องระวังนะครับถ้าเพื่อนๆไม่มั่นใจยกเท้ารอที่เบรกนะครับขับไปเรื่อยๆก่อนดูอาการดูล้อรถเขานะถ้าล้อรถเขาเคลื่อนที่เราเตรียมตัวเบรกได้เลยแต่ถ้าเขาอยู่นิ่งๆปุ๊บเราก็ขับไปได้เลยนะครับ อ่ะทีนี้นะครับด้านหน้าครับพี่ตั้มครับ เอ่อพี่ตั้มครับด้านหน้านี่เป็นเป็นรถใหญ่เลยนะนะครับแล้วด้านหลังเนี่ยนะครับ ด้านหลังมีรถตามมามีความเร็วด้วยครับผมสังเกตได้นะครับอ่ะเราก็ชะลอครับจับอาการรถครับจับอาการรถนะว่าเราเข้าไปใกล้สิบล้อหรือยังนะครับใกล้พี่ใหญ่หรือยัง เข้าไปใกล้พี่ใหญ่หรือยังนะครับทิ้งระยะห่างประมาณนึงแล้ว maintain นะครับ maintain ความเร็วของเราให้เท่ากับคันด้านหน้าครับของพี่ใหญ่ครับขับตามพี่ใหญ่ไปเรื่อยๆก่อน นะครับ ด้านหน้าครับฝั่งซ้ายครับรถหกล้อครับเบรกแล้วก็เปิดไฟเลี้ยวนะครับให้พี่เข้ามาครับเราต้องทำยังไงครับพี่ครับเราเราต้องทำยังไงครับเรากดไฟฉุกเฉินครับ นะครับให้พี่เขารู้ว่าให้เขาเข้ามานะครับปึ๊บอ่ะเรารอดูอาการเขาครับ เราปิดไฟฉุกเฉินปึ๊บนะครับพี่เขารู้แล้วล่ะว่าเราให้ทางเขานะครับอ่ะเขาเขาเขาค่อยๆเบี่ยงเข้ามาในเลนนะนะครับแต่ก็ยังคล่อมเลนอยู่นะครับ อ่ะโอเคไม่เป็นไรครับเราขับตามไปก่อนนะอย่าเพิ่งเข้าไปครับอย่าเพิ่งเข้าไปแทรกนะครับ ตามไปก่อนครับเดี๋ยวเขาจะเข้าพอมันพ้นนะเดี๋ยวเขาก็จะเข้าซ้ายให้เราเองนะครับอ่ะขับตามไปก่อนครับขับตามไปก่อนอ่ะเขาเปิดไฟเลี้ยวซ้ายแล้วนะครับแสดงว่าเขาจะเข้าซ้ายให้เราแล้วนะครับอ่ะเราก็ขับตรงไปได้เลยครับแบบนี้ครับนี่คือวิธีการอ่านเกมนะเวลาเราขับรถเราต้องอ่านเกมนะนะครับอ่ะขับตรงไปครับพี่ตั้มครับเอ่อเจอสิบล้อพี่เมื่อกี้นี่อีกแล้วครับทำยังไงดีครับก็มีสองช้อยให้เลือกนะครับ เพื่อนๆครับอ่ะมีสองช้อยนะนะครับกอไก่ครับผมกอไก่คือขับตามไปก่อนนะขอไข่ครับผมขอไข่คือเราต้องแซงดูกระจกมองข้างแซงได้ไหมโอ้พี่ตั้มครับข้างหลังมาแล้วครับพี่แดงเดือดมาแล้วครับโอ้โห ออกไปนี่ชนตูดแน่นอนครับถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องเลือกข้อกอไก่นะครับขับตามไปก่อนครับอ่ะขับตามไปเรื่อยๆก่อนครับขับตามไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เราจะหาจังหวะแซงนะครับอ่ะดูกระจกมองข้างใหม่ครับโอ้พี่ตั้มครับมาเป็นพรวนเลยครับพี่ตั้มครับอย่างนี้ไม่น่ารอดแล้วครับเราต้องขับตามอย่างเดียวเลยแหละครับอ่ะถ้าอย่างนั้นขับตามก็ต้องขับตามนะครับขับตามไปก่อนครับขับตามไปก่อนครับ ขับตามไปเรื่อยๆเลยนะครับทิ้งระยะห่างนิดนึงนะอย่าเข้าไปจี้มากนะครับ อ่ะขับตามไปก่อนครับ เวลาเพื่อนๆขับรถปุ๊บเนี่ยนะครับดูกระจกมองข้างด้านข้างนะแล้วก็ดูด้านหน้าสลับกันนะครับเวลาดูฝั่งขวาเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องหันหน้าไปทั้งหัวนะเราแค่นะครับเหลตาใช้หางตาเหลไปปุ๊บแล้วก็ดูแค่นี้ก็พอนะครับเพราะว่าหัวเราถ้าหันไปทางไหนเนี่ยมือมันก็จะหันไปตามนะนะครับเป็นมือใหม่เนี่ยถ้าเราไม่มือไม่นิ่งพอเนี่ยเวลาเราหันหน้าไปทางไหนเนี่ยมือมันก็จะตามนะนะครับอ่าด้านหน้านะครับสัญญาณ ไฟพี่ใหญ่เปิดไฟฉุกเฉินนะดังนั้น เนี่ยเรามองไม่เห็นเลยครับพี่เขาเปิดไฟฉุกเฉินเราต้องเบรกแล้วล่ะครับ นะครับทิ้งระยะเบรกนะ นะครับเผื่อ ลักษณะแบบนี้นะครับไม่เกิดอุบัติเหตุก็ต้องเป็นไฟแดงครับเพราะว่าเราไม่ชำนาญทางใช่ไหมเราเป็นมือใหม่ นะนะครับแต่จากประสบการณ์ของผมข้างหน้าน่าจะเป็นไฟแดงนั่นแหละครับนะครับอ่ะเขาเปิดไฟฉุกเฉินปุ๊บเราก็ตามไปก่อนครับแต่เบรกช้าๆครับไหลตามเรื่อยๆครับไหลตาม ไหลตามครับพี่ตั้มครับช่วงนี้ถ้าเราหาจังหวะแซงได้ไหมอย่าเลยดีกว่าครับนะเพราะว่ารถวิ่งรถเขาวิ่งมาเนี่ยนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนเลนกระทันหันเนี่ยนะครับอาจจะโดน ชนท้ายหรือว่าเออเกิดอุบัติเหตุได้นะเราก็ต้องระวังนะครับเอาถึงเอาถึงบ้านปลอดภัยดีกว่านะนะครับอ่ะขับไปเรื่อยๆก่อนครับนี่แหละครับก็จะเป็นประสบการณ์นะให้เพื่อนๆมือใหม่นะครับเวลาขับรถเนี่ยนะครับ เวลาออกต่างจังหวัดกลับบ้านปีใหม่อยากรถกลับไปเจิมที่บ้านเนี่ยก็เอาออกมาได้เลยครับแต่ว่าเราก็ต้องมีสติด้วยนะครับอ่ะทิ้งระยะห่างครับเบรกครับผมทิ้งระยะห่างนิดนึงนะครับนี่ครับ เวลาทิ้งระยะห่างจากคันใหญ่นะรถใหญ่รถพี่ใหญ่เนี่ยเราต้องเห็นนะครับ ถนนพื้นถนนนะครับขอบกระโปรง นะครับหรือ ขอบกระจกสีดำด้านล่างเนี่ยอยู่ใต้ล้อเขาเลยนะครับเผื่อเขา ไม่ไหวนะครับเขาเลี้ยวขึ้นเนินหรือว่าอะไรยังไงเราก็จะเบี่ยงออกได้นะครับเบี่ยงออกซ้ายออกขวาได้นะครับ เวลาเราเบี่ยงเนี่ยเราก็ต้องดูกระจกมองข้างใช่ไหมพอเราดูว่าเราไปได้เนี่ยเราเบี่ยงเนี่ยมันจะได้มีพื้นที่ในการตีวงเลี้ยวนะครับเผื่อเขาถอยมาเนี่ยนะอ่ะทีนี้นะครับเราจับอาการด้านหน้าครับเขามีรถไหลเนี่ยแสดงว่าเขาไปได้แล้วเราก็ตามครับ ถ้าเราจะแซงแซงช่วงนี้ครับ ช่วงไหนครับช่วงที่รถไหลนี่นะครับดูนะครับรถคันสีดำใช่ไหมเขาขึ้นมาช้าใช่ไหมครับเปิดไฟเลี้ยวขวาค้างไว้ครับแล้วเบี่ยงอ่าเบี่ยงเข้ามาปุ๊บแล้วเข้ามาอยู่ในเลนครับปิดไฟเลี้ยวเลยนะครับแล้วขับตรงไปครับอ่านี่แหละครับ ทีนี้เราจะเข้าเลนกลางนะครับ เราจะเข้าเลนกลางดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายครับเห็นหน้ารถเต็มคันนะครับผมเข้าไม่ได้นะผมเห็นหน้ารถเต็มคันแต่เนี่ยคันสีดำเขาเข้ามานะครับ ดังนั้นเราก็ต้องระวังนะเวลาจะเปลี่ยนเลนเนี่ยช่วงเทศกาลนี้มันมีมาทุกเลนเลยนะครับด้านหน้าครับมีไฟเบรกเราเบรกครับ เบรกครับเบรกตามนิดนึงนะครับไหลตามครับไหลตาม อ่าไหลตามพี่ตั้มครับเรามาอยู่เลนขวาอีกแล้วครับโอ้ ยังไงดีนะครับเนี่ย อ่ะเลนขวาก็เลนขวามาลองดูสักตั้งสิ อ่ะขับตามไหมครับความเร็วตอนนี้รถมันอยู่ในเขตชุมชนนะมันก็คงไม่เลนมากไอ้มันมันก็คงไม่ได้เร็วมากงั้นเราขับตามเลนขวาไปก่อนนะไว้โล่งๆปุ๊บเราค่อยเข้าเลนกลางดีไหม เพื่อนๆว่าดีไหมดีครับพี่ตั้มครับ ผมอยากเข้าเลนขวามานานแล้วอยากมีฟีลลิ่งรู้สึกว่าเลนขวามันเป็นยังไงนะครับ <laughs> จริงๆเลนขวามันก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกครับแค่ ความรู้สึกของเราเองเท่านั้นเองนะครับ แค่ได้อยู่เลนขวาแล้วแบบเหมือนเราเราได้เป็นฮีโร่อะไรเงี้ยเหมือนเราเหมือนเราได้แบบเป็น วี ไอ พี อย่างงี้ใช่ไหมนะครับไม่นะครับผมมีความรู้สึกว่าถ้าเข้าเลนขวาแล้วต้องมาแช่ขวาแล้วให้เพื่อนๆแซงซ้ายนี่ผมเหมือนโดนตบหน้าผมไม่เอาดีกว่านะครับเราจะเข้าเลนซ้ายนะนะครับดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายครับเห็นหน้ารถเต็มคันเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ เบี่ยงเข้ามาครับ เบี่ยงเข้ามาเมื่ออยู่ในเลนปุ๊บ ปิดไฟเลี้ยวครับอ่านะครับคันที่เขาขับเร็วๆเขาก็จะไปได้นะครับเราก็จะไม่ขวางทางเขา เราเป็นมือใหม่นะครับเราไม่ได้ขับเร็วมาก เราก็วิ่งปกติของเราเรื่อยๆเลยวิ่งตามเพื่อนๆไปก่อนไว้ให้เรามีชั่วโมงบินสูงๆเรามีความชำนาญในการเปลี่ยนเลนเรามีความชำนาญในการมองกระจกมองข้างดูว่าจังหวะไหนแซงได้แซงไม่ได้เราก็ค่อยขับเร็วค่อยทำนะครับตอนนี้เราเป็นมือใหม่เราเสงี่ยมเจียมตัวนะขับไปเรื่อยๆไปก่อนเลยนะครับอ่ะทีนี้ขับตรงไปก่อนครับ เอ๊ะพี่ตั้มครับด้านหน้านี่ เขาเบรกกันนะครับพี่ตั้มครับอ่ะเราก็เบรกสิครับรออะไรนะครับเบรกเลยครับแต่ว่าเวลาเบรกนี่อย่าเบรกจึกนะ เบรกแบบให้เราจับความรู้สึกคันหน้านะครับจับความรู้สึกคันหน้าว่าเรามีระยะห่างและเบรกแล้วเรามีความรู้สึกว่าถ้ามันเบรกกระทันหันเนี่ยเราเอาอยู่นะครับอ่ะไหลตามครับปุ๊บอ่าเบรกช้าๆครับเบรกช้าๆปุ๊บให้สั่นกระโปรงนะครับหรือขอบกระจกอยู่ใต้กันชนนะครับอ่ะจับอาการรถนะครับถ้าเราเบรกได้อย่างนี้นะครับมีระยะห่างแบบนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับ อ่ะ ทีนี้ด้านหน้านะ น่าจะเป็นไฟแดงแหละนะครับ ดูจากป้ายนะนี่ครับมีป้ายเตือนข้างทางนี่มันจะมีบอกเป็นระยะระยะเลยถ้าถึงไฟแดงเนี่ยนะครับมันจะมีป้ายแบบแบบนี้เตือนเลยนะนะครับเพื่อนๆก็ต้องระวัง อ่ะไปครับ เราเห็นรถเขาไหลแล้วเราก็ไหลตามครับผมไหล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 ตามเลยครับไหลตามเลยครับมา ไปครับผม เติมคันเร่งตามครับค่อยๆไปเรื่อยๆครับ ทิ้งระยะห่างนิดนึงเพราะว่าช่วงออกตัวเนี่ยนะครับอาจจะมีการเบรกกระทันหันก็ต้องระวังนะครับ อ่ะ เพื่อนๆจำได้ไหมเมื่อกี้นะที่ผมเล่าให้ฟังว่า เวลาเราจะเปลี่ยนเลนใช่ไหมเราขับตามสิบล้อมาเนี่ย เราจะเปลี่ยนเลนตอนรถหยุดผมไม่แนะนำนะ ถ้าผมแนะนำก็คือเราเปลี่ยนเลนตอนรถออกตัวนะครับหาช่องว่างแล้วค่อยเปลี่ยนเลนออกไปนะครับด้านหน้ามีไฟเบรกครับแตะเบรกครับเราแตะเบรกเลยครับนะครับแตะเบรกชะลอแล้ว ทิ้งระยะห่างประมาณนี้นะครับทิ้งระยะห่างเลยนะครับทิ้งระยะห่างประมาณนี้ นะครับ maintain ระยะห่างไว้ก่อนนะครับ keep ครับ keep แบบนี้เลยครับแล้วก็ขับตามไปกันครับเมื่อเขาทิ้งระยะห่างออกไปปุ๊บเราก็เติมคันเร่งตามครับผมนะเติมคันเร่งตามไปเรื่อยๆครับนะครับ ด้านหน้ามีรถเปิดไฟเลี้ยวออกมานะครับเราก็ยกคันเร่งนิดนึงนะครับ อ่ะแล้วก็ตามไปครับขับตามไปเรื่อยๆเลยครับ ทีนี้นะครับเมื่อเพื่อนๆนะครับวิ่งทางหลักเนี่ยนะครับบางทีข้ามข้ามจังหวัดข้ามอำเภอมันก็จะเป็นสองเลนทีนี้เดี๋ยวเราเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดูสถานการณ์ที่เราต้องขับรถที่เป็นสองเลนนะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูสถานการณ์ที่เป็นสองเลนกันครับไปเลยครับ